สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์ โดยอาจารย์ฮาดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติ ความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ กับตำรับตำรานะครับที่มีชื่อว่าอัชรุกอวาอิดฟินอิสติกอมะห์นะครับณขณะนี้เรานั้นก็ได้จบข้อที่6นี่เป็นที่เรียบร้อยนะพี่น้องนะครับซึ่งเป็นตำรับตำราที่ว่าด้วยเรื่องนะครับของกฎต่างๆของการยืนหยัดนะครับในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเรานั้นก็จบกันในข้อที่6นะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ครับในตอนนี้นะครับเรานั้นก็จะเข้าสู่นะครับข้อที่7นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงท้ายเต็มทีแล้วนะพี่น้องกับตำรับตำราเล่มดังกล่าวตรงนี้นะครับพี่น้องท่านใดอาจจะหลงลืมนะครับในข้อ1ถึงข้อ6นี้ก็สามารถย้อนฟังได้นะครับสามารถเข้าไปทาง YouTube Channel ได้นะครับกับพิมพ์ไปเลยนะพี่น้องนะครับใน YouTube ว่า เสียงอิสลามนะครับแล้วก็จะมีขึ้นนะครับกับการบรรยายของคณาจารย์ที่หลากหลายนะครับพี่น้องนี่ก็กดดูตรงผมนะครับแล้วก็เลื่อนดูเอานะครับเพราะว่าทีมงานนี่ก็ได้จัดเรียงเอาไว้นะครับเป็นตอนๆนะได้ไปฟังย้อนหลังกันนะครับก็สิ่งดังกล่าวนี้นะครับก็เราเองนะก็หวังนะครับว่าการที่เรานี่ได้อัปโหลดลงโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะมันจะ ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับในสังคมนะครับรวมถึงก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องที่ร่วมกันทำซอดาเกาะห์เข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งดังกล่าวนี้จะเป็นความรู้นะครับที่มันเกิดประโยชน์นั่นหมายความว่าหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่ผมนั้นได้บอกกล่าวกับพี่น้องไปนะครับในสังคมเนี่ยแล้วสังคมนั้นได้บอกกล่าวได้พูดถึงได้นำไปสู่การปฏิบัติเนี่ยเท่ากับว่าพี่น้องที่มีส่วนสนับสนุนทุกคน นะครับมีส่วนร่วมในการทำงานศาสนากับพวกเรานะครับและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกล่าวเอาไว้นะครับว่าอัดดาลอะลัลค็อยรนะครับกะฟาอิลิผู้ที่ชี้แนะชี้นำคนอื่นนี่ให้กระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีก็เขานั้นก็จะได้รับผลบุญประหนึ่งผู้ที่กระทำโดยที่ผลบุญคุณงามความดีดังกล่าวนี้มันจะไม่ขาดตกบกพร่องเลยแต่ประการใดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับ กับกฎ10ข้อนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของการยืนหยัดนะครับณขณะนี้เรานั้นก็จะเริ่มเข้านะครับสู่กฎข้อที่7นะครับนั่นก็คือบ่าวคนหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะยืนหยัดนะครับแต่ก็อย่าเชื่อมั่นในการงานของเขา นะครับหลายคนนะครับพี่น้องนะครับต่างมั่นอกมั่นใจเองนะครับว่าการงานของเขานี่อัลลอฮ์ละหมาด5เวลาถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี่ครบถ้วนครบครัน เขานี่มั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเขานั้นจะได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครั้งหนึ่งครับพี่น้องนะครับมีเรื่องนะครับของ ผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คืออิบนุลยาซีนะครับท่านอิบนุลยาซีเนี่ยนะเป็นบุคคลนะครับที่ สามารถนะครับเรียกร้องเชิญชวนยะฮูดและนอซอรอนี่เข้ารับอันอิสลามเนี่ยนะได้เป็นหลักหมื่นนะครับผลงานการเขียนของท่านนะครับในเรื่องราวของวิชาการเนี่ยนะก็มีตำรับตำรานะครับอีกหลากหลายพันเล่ม นะครับและนอกจากนี้นะครับยังมีบุคคลอีกมากมายนะครับที่ได้รับทางนำอันมีท่านนั้นเป็นสาเหตุ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับท่านนั้นก็ไม่เคยมั่นอกมั่นใจนะครับว่าท่านนั้นจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนั้นนะครับได้กล่าวกับเหล่าบรรดาสานุศิษย์นะครับว่าอะไรรู้ไหมพี่น้องบอกว่าหากพวกท่านเนี่ย นะเมื่อจบชีวิตลงไปเนี่ยพวกท่านเนี่ยเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพวกท่านเนี่ยไม่เจอฉัน ได้โปรดนะถามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับว่าคนที่ชื่ออิบนุลยาซีเนี่ยอยู่ไหนนะครับนี่ครับคือสิ่งที่เหล่าบรรดาพวงปราชญ์นะครับ ได้แสดงออกเอาไว้นะครับหรือแม้กระทั่งนะพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับที่เรียกได้ว่าท่านนั้นนะเป็นบุคคล ที่ปราศจากซึ่งบาปและความผิด เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้การันตีนะครับสวนสวรรค์ให้กับท่านเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่จะเป็นผู้นำในอุมมะห์ประชาชาติของท่านในการเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยมั่นอกมั่นใจเลยนะครับว่าท่านนั้นจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้ได้ยังไงครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ทำการวิงวอนนะครับขออภัยต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรายงานเนี่ยนะบอกว่าวันหนึ่งนี่มากกว่า100ครั้ง นั่นหมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับ ยังไม่ประมาทเลยนะไม่ได้หมายความว่าท่านนั้นไม่ได้มั่นใจในเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่มั่นใจในคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้องไม่ใช่นะครับแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตของท่านอยู่บนหน้าดุนยาและอีกฮิกมะห์หนึ่งนะครับก็เพื่อเป็นการแสดงออกให้กับอุมมะห์ประชาชาติของท่านได้เห็นนะครับว่าขนาดท่านเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ขนาดนี้นะครับท่านนั้นยังไม่เคย หลงระเริงนะครับกับการงานของท่านเลยนะครับแต่ตัดกลับมาครับพี่น้องที่ตัวของเราเองนะครับตัดกลับมาที่ตัวของเราบางคนนะครับอาจจะท่องจำยุสอัมมาได้ บางคนนี่อาจจะเป็นอิหมัมนำละหมาดได้นะครับบางคนนี่นะครับละหมาด5เวลานี่อย่างครบถ้วนครบครันนะครับอาจจะมีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องราวของภาษาอาหรับกลับมีความมั่นอกมั่นใจนะครับว่า เขานั้นจะต้องได้รับสวนสวรรค์อย่างแน่นอน พี่น้องครับ และความมั่นอกมั่นใจดังกล่าวตรงนี้แหละครับมันก็จะเป็นเหตุให้เขานี่ได้ประสบพบเจอกับความผิดหวังได้ประสบพบเจอกับความพินาศในวันแห่งการตอบแทน ดังนั้นครับจึงมีคำกล่าวนะของผู้รู้ครูอาจารย์นะครับมักจะกล่าวกันนะครับว่าหากวันนี้นี่เรื่องใดก็ตามที่เป็นคุณงามความดีนี่ทำแล้วอย่าไปจำนะครับเพราะถ้าเราจำเนี่ยนะว่าครั้งหนึ่งนี่ฉันนั้นเคยบริจาคนะ 1,000 บาท 10,000 บาทถ้าหากเราจำเนี่ยนะพี่น้อง เรานั้นนะครับก็จะคิดเสมอนะครับว่าเอาละเราเนี่ยเคยบริจาคไปนะงั้นเราไม่ทำดีกว่า หรือหากเราจำนะครับว่า เนี่ย รอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยอัลลอฮ์ฉันเนี่ยนะละหมาดตะเราะเวียห์นี่ไม่เคยขาด นะครับถือศีลอดนี่อย่างครบถ้วนแถมอ่านอัลกุรอานจบอีกหากเคยจำแบบนี้นะครับพี่น้อง พอรอมฎอนถัดไปนี่ก็จะไม่ทำแล้วแบบนี้นะครับเพราะว่าเขานั้นก็จะตระหนักดีนะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนี่เขานั้นเคยทำแล้วนะครับดังนั้นครับวันนี้ทำเรื่องศาสนานะครับทำเรื่องสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนี่อย่าไปจำนะครับให้ทำเสร็จแล้วนี่ให้ลืมไปเลยนะครับเรานั้นจะได้กระทำใหม่อีกหลายๆครั้งนะครับแต่ในทางกลับกันครับพี่น้องหากวันนี้ทำเรื่องสิ่งที่เป็นความผิดบาปเนี่ยนะหลายๆคนนี่กลับหลงลืมนะครับแต่จริงๆนี่ควรจะจำนะพี่น้องควรจะจำว่าครั้งหนึ่งนี่เราเคยทำบาปนั้นบาปนี้มาหรือเมื่อวานนี่เราเพิ่งเคยพูดใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเนี่ยมานะครับจำเพื่ออะไรจำเพื่อที่จะเป็นเครื่องย้ำเตือนกับพวกเรานะครับว่าเรานี่อย่าได้ทำเรื่องของความผิดบาปอีกนะครับ เรานี่บาปอย่างมากมายนะพี่น้องแต่เราหลายๆคนนี่มั่นใจว่าเรานั้นจะได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ท่านนบีอาดัมเนี่ยนะครับมีความผิดบาปเพียงแค่ครั้งเดียว นะครับกลับถูกขับออกจากสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นครับพี่น้องวันนี้นะครับกับกฎข้อที่7นะครับเราจึงจะต้องทำการเน้นย้ำกันนะครับว่าบ่าวคนหนึ่งคนใดถึงแม้ว่าเขานั้นจะยืนหยัดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ตามนะอย่าได้มั่นอกมั่นใจนะครับในการงานของเขานะครับ สิ่งดังกล่าวนี้นะครับถือเป็นข้อบังคับที่บ่าวคนหนึ่งต้องไม่เชื่อมั่นนะครับในการงานที่เขานั้นได้กระทำ นะครับไม่ได้หมายความว่าไม่เชื่อมั่นในคำสัญญาของอัลลอฮ์นะไม่เชื่อมั่นนะครับว่าการงานของเขาเนี่ยที่กระทำเนี่ยมันจะเป็นที่ถูกตอบรับณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะบรรดาปวงปราชญ์ชาวสลัฟเองนะครับพวกเขานั้นกล่าวกันนะว่าหากพวกเขาเนี่ยรู้นะว่าการงานที่เขานั้นทำมาตลอดชีวิตเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งการงานเนี่ยเป็นที่ถูกตอบรับนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เป็นความภูมิใจอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วนะครับเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรอินนามายะตะกับบัลุลลอฮุ มินัลมุตตะกีนแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับการงานเฉพาะผู้ที่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงเท่านั้นนั่นหมายความว่าหากในชีวิตของเราเนี่ยนะอย่างน้อยๆอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับหนึ่งการงานเนี่ยเท่ากับว่าเรานั้นได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับจากบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะพี่น้องนะครับสิ่งดังกล่าวนี้นะครับถือเป็นข้อบังคับที่บ่าวคนหนึ่งจะต้อง ไม่มีความมั่นอกมั่นใจในการงานของเขา ที่เขานั้นได้กระทำนะครับ แม้ว่าการงานที่มีอยู่หรือที่เขานั้นได้กระทำเนี่ยจะดีนะครับหรือยืนหยัดได้แล้วก็ตามนะครับและไม่ควรหลงระเริงนะครับกับอิบาดะห์ของเขาหรือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันมากมายของเขารวมถึงกิจการการงานต่างๆที่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหลงระเริงจนกระทั่งทำให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่าเขานั้น ปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว แบบนี้ครับอย่าทำนะครับอย่าทำเลยนะครับท่านอิบนุกอยยิมนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่ต้องการจากบ่าวคนหนึ่งคือมีการยืนหยัด นั่นก็คือการปฏิบัติให้ถูกต้องหากไม่สามารถก็ปฏิบัติให้ใกล้เคียงที่สุดซึ่งหากปราศจากสิ่งนี้มันจะเกิดความสะเพร่าและมีความเพิกเฉย ดังที่มีบันทึกใน ตำราหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับรายงานนะครับจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าซัดดิดูวะกอริบูนะครับพวกท่านเนี่ยจงปฏิบัติให้ถูกต้องให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับวะกอริบูนะครับแล้วก็ปฏิบัติให้มีความใกล้เคียงกับความถูกต้องและความสมบูรณ์มากที่สุดวะอับชิรูนะครับ แล้วก็ และจงแจ้งข่าวดีนะครับข่าวดีตรงนี้คืออะไรฟะอินนะฮูลายุดคิลุอะฮะดันญันนะอะฮะดัน อันญันนะอามัลุ นะครับว่าการปฏิบัติว่าแท้จริงเนี่ยการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของคนคนหนึ่งเนี่ยจะไม่ทำให้เขานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หรอก นะครับหมายถึงอะไรหมายถึงว่าการที่เขานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์เนี่ยไม่ได้ด้วยกับ อามัลที่เขานั้นได้กระทำหรอกนะครับก็รู้เราบรรดาซอฮาบะห์นะครับก็ได้ถามท่านนบีนะบอกว่าวะลาอันตะยารอซูลุลลอฮ์ถึงแม้ว่าตัวของท่านด้วยกระนั้นหรือนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ก็ได้กล่าวนะครับว่าวะลาอานะ อิลลาอัยยะตะกัมมะดานียัลลอฮุ บิมักฟิเราะติวะเราะห์มะห์นะครับใช่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวของฉันก็ตาม แต่ฉันเนี่ยนะแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงปกคลุมตัวของฉันด้วยกับการอภัยและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากหะดีษดังกล่าวบทนี้นะครับ บรรดานักวิชาการนะครับมีความเห็นว่าการที่เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับปัจจัยหลักๆเลยนั่นคือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งจริงอยู่ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เราได้ประกอบอามัลอิบาดะห์ได้ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ออกห่างละทิ้งจากสิ่งที่พระองค์นั้นได้ทรงห้ามจริงอยู่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับแต่สิ่งดังกล่าวนี้เป็นเพียงแค่เหตุนะครับที่ทำให้เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์นะครับจะไม่ทรงบิดพลิ้วในคำมั่นสัญญาของพระองค์แต่ปัจจัยหลักๆเลยนะครับพี่น้องที่ทำให้เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อันเนื่องมาจากเราะห์มะห์ความเมตตานะครับแล้วก็มักฟิเราะห์ความอภัยนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ดังนั้นนะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับการที่เรานั้นได้กระทำอามัลอิบาดะห์อย่างมากมายไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะได้รับการันตีสวนสวรรค์อย่าง 100% นะครับไม่ใช่นะพี่น้องแต่การกระทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆอย่างมากมายเป็นเหตุให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเราและอภัยให้กับเราจนกระทั่งให้เรานั้นได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับท่านเชคอับดุลรอซากนะครับได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าจะเห็นได้นะครับว่าเนื้อหาของหะดีษบทดังกล่าวนี้ได้ผนวกแก่นแท้ของศาสนาไว้ทุกประการ ซึ่งคำสั่งใช้ให้มีการยืนหยัดคือปฏิบัติให้ถูกต้องให้มีความสมบูรณ์ตามแบบฉบับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งในด้านของเจตนารมณ์ในด้านของคำพูดในด้านของการกระทำนะครับซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ได้แจ้งแก่เราในการรายงานของท่านซาบานนะครับนั่นก็คือหะดีษที่ว่าอิสตะกีมูนะครับท่านนบีบอกว่าพวกท่านเนี่ยจงยืนหยัดเถิดวะลันตุฮซูนะและพวกท่านนี่ ไม่มีทางสามารถทำความดีทั้งหมดได้นะครับวะอะลามูอันนะคอยรออามาลิกุมุสศอลาห์นะครับพึงทราบเถิดนะว่าแท้จริงการงานที่ดีเลิศที่สุดเนี่ยก็คือการละหมาดนั่นเองนะครับ ดังนั้นครับพี่น้องนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเรานี่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติการงานทั้งหมดได้หรอกนะครับแต่นะครับพูดเพื่อที่จะให้เรานั้นได้พยายามนะครับกับการปฏิบัติอามันอิบาดะห์ต่างๆนะครับและให้เรานี่ปฏิบัตินะครับด้วยกับการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับปฏิบัติด้วยกับความไม่มั่นอกมั่นใจนะครับว่าการอิบาดะห์ของเราตรงเนี้ย มันจะทำให้เรานี่ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือปฏิบัตินะครับโดยที่เราเนี่ยนะรู้สึกว่าการอิบาดะห์ของเราเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับเรานี่จะต้องอิบาดะห์เข้าไปอีกเรานั้นจะต้องเพิ่มการอิบาดะห์มากขึ้นเพิ่มความคุชัวมากขึ้นนะครับปฏิบัตินะครับเพื่อให้เรานั้นได้รับความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อย่างมากมายนะครับเพื่อให้เรานี่ได้รู้สึกปลอดภัยนะว่าฉันนี่ปฏิบัติแค่นี้ก็คงจะพอแล้วนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่เช่นนี้นะครับดังนั้นครับพี่น้องนะครับกฎในข้อที่7นะครับเราจึงจะต้องเน้นย้ำกันนะครับว่าการที่บ่าวคนหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะยืนหยัดอย่างมากมายนะครับยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งอย่างแข็งกล้าก็ตามนะครับแต่กระนั้นก็ตามนะครับอย่าได้มั่นใจนะครับว่าการงานของเขานั้นมันจะเป็นเหตุให้เขานั้นได้ประสบความสำเร็จนะครับในอาคิเราะห์เพราะความมั่นใจดังกล่าวนี้จะทำให้เขานั้นได้ละทิ้งการงานต่างๆไปนะครับทั้งที่เขานี่สมควรที่จะกระทำมันนั่นเองนะครับก่อนทำดุลิลละห์นะครับถือเป็นการจบข้อที่7เป็นที่เรียบร้อยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เรานั้นเหลืออยู่อีก3ข้อสุดท้ายด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเรานั้นจะติดตามกันในตอนถัดไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์หะดีษบุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม